มาดูน้องตามครับยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนหรอตีติดหรือเปล่า นี่ครับ ปัง สองเป็นสี่ครับ โอ้โหครับตอนนี้ครับฝนฟ้าอากาศมาอีกแล้วครับ จัดทีไรครับพระพิรุณมาเหมาเพจเปตองชาติไทยทุกทีครับ พี่ยุ่นครับ เปิดลูกนี้มาสวยเลยครับโอ้โหนี่ครับ กอดเป้าเลยฮะ เจมส์ช่างฮิรันครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ข้ามหัวเยอะเลยครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีแก่นออกครับเอาครับเล่นกันใหม่ครับ โอ้โหบรรยากาศข้างบนตอนนี้ครับ พายุทั้งนั้นครับนะฮะ ยังไงให้จบคู่นี้ไปก่อนครับนะครับ ครับเริ่มไม้ใหม่ครับไม่มีใครได้แต้มครับ เพชรบูรณ์เปิดเกมมาก่อนครับ ลูกนี้ครับ ว่าจะอยู่ตรงไหนครับ พี่ยุ่นครับเมื่อกี้เปิดมาติดเป้าเลยครับ ยกขึ้นมาลูกนี้สวยอีกแล้วครับวางโซนหน้าได้ดีเลยทีเดียวครับพี่ยุทธครับ พี่ยุ่นครับ ชันรันส่งน้องชนมาวางสู้ครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมาดูครับยกขึ้นมาลูกนี้แซงหน้าเปลี่ยนครับ เอาครับมาดูน้องตามเพชรบูรณ์ครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับลูกนี้ครับเข้าวงมาลูกนี้ ยกขึ้นมาใส่คารับสองหรือเปล่าออกนอกเชือกไปครับได้แค่หนึ่งครับ นี่ครับตีแม่นจริงๆครับต้องตามนี่ครับ ครับชัยนันท์ก็ส่งน้องชนมาวางอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้น มาลูกนี้แรงไปไหนครับน้องชนครับโอ้โหเสียใส่เกียร์หมาบิดร้อยอี้วิ่งแซงไปเลยฮะ ใบสุดท้ายอยู่ตรงไหนลากเป้าไปด้วยหรือเปล่าเปลี่ยนครับ นี่มี เอฟ ซี พี่เจมมี่ครับนะครับ เอาครับน้องตามเพชรบูรณ์ครับ จะขึ้นมาตีให้เปลี่ยนครับยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คาอีกแล้วครับออกนอกเชือกไปครับ เอาครับแม่นเหลือเกินครับ ช่างนิรันดร์ก็ต้องลงมาวางครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่เอาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับดูครับ ช่างนิรันดร์บอกว่าเปลี่ยนครับ แต่เพชรบูรณ์บอกยังครับมาครับเอาหยิบตลับเมตรมาตัดสินกันครับไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ อ๋อน้องเจมบอกเขาเปลี่ยนครับ มาดูน้องตามครับยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนหรอตีติดหรือเปล่าออกไม่ออกครับ โอ้โหข้างบนท้องฟ้า มีคนลากเก้าอี้ครับขึ้นคานขึ้นคานขึ้นคานหมดเลยครับ ยังไงขอให้ ถ่ายคู่นี้ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ เอาครับขึ้นมาเปลี่ยนครับมาดูครับพี่ยุ่นตีครับ ตีเพื่อเปลี่ยนครับลูกนี้ครับ พี่ยุ่นตั้งท่าได้ยกขึ้นมาครับเคขัวเฉยเจ้ยเลยครับ อืมผมรู้ว่าเต็มเหล็กแล้วครับลูกนี้ครับเปิดมือมาฮะ ยกขึ้น มานี่ครับเทิร์นหัวครับ ขึ้นเซฟแล้วครับ นี่ครับอืมเคาะมาเปลี่ยนเฉยเลยครับ ครับเจมส์ตีโดนเปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีตัวเองออกเสียสองหรือเปล่าครับโอ้โห ออกคู่เลยครับดูครับ ปังหมดเลยฮะลูกช่างนิรันดร์ครับ